ครับก็สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมน้อย200รถขุดบ้านๆครับ วันนี้มาปรับหน้าดินครับ เมื่อวานนี้ถมไประดับสูงเกิน30เซนครับ เซอร์เวย์ถ่ายระดับมาบอกว่าสูงไป30ครับ ต้องใช้แมคโครมาเกาหน้าดินเนาะครับ เพื่อที่จะ ยิงระดับถ่ายระดับ ยิงหมุด ปักหมุดตอกเสาเข็มครับ ปั้นจันก็กำลังไล่ตอกมาครับ ตอนนี้ก็ไล่ ปรับหน้าดินครับไม่ถือว่าเป๊ะครับเอาระดับใกล้เคียงครับ เพราะว่าตอกเสร็จก็ต้องมาขุดฟุตติ้งเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ ถมที่ไปด้วยครับ วันนี้ไกลเลิกมาช่วยวิ่งดินครับ2คันครับ6ล้อ6ล้อดำครับ240โซนจันทบุรีนี้มีแต่6ล้อดำใหญ่ครับ เล่นแต่240ครับ ช่วงนี้ก็จะ วิ่งง่ายวิ่งสบายหน่อยครับฝนหยุดตกมา 4-5 วันแล้วครับ ก็จะทำงานสบายหน่อย รถไม่ค่อยติดลมครับ ก็มีรถไถมาช่วยปรับ ช่วยดันครับ วันนี้6ล้อเข้า2คันครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็น ซานี่135ครับ ขุดตักทอยดินให้6ล้อครับ ที่เก่าที่เดิมครับงานโครงการหมู่บ้านครับ ช่วงนี้เข้าหน้าฝน เอารถเข้ารายเดือนครับ งานขุดสระขุดบ่อก็ไม่ค่อยมีครับช่วงนี้หน้าฝน โซนตรงนี้ก็จะเละหน่อยครับเพราะว่า น้ำขังเป็นบ่อ ต้องมาไล่กบครับ ไล่กบไล่ถม ให้ปั้นจันเดินได้ ง่ายๆครับ เดินได้สะดวกครับ หกล้อทีมงานไกลเลิกครับ เขาก็ได้งานนี้เยอะอยู่ครับ บริษัทก็ใหญ่ครับไกลเลิก รับถมที่ครับ ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วครับไกลเลิกนะครับ มีรถเยอะครับ รถร่วมก็เยอะครับ แมคโครก็10 กว่าตัวครับ บริษัทที่ผมทำนี่ก็เป็นบริษัทธนูทองเคนครับ จันทบุรี ส่วนมากรถจะเยอะ เป็นรถเคนครับเยอะ แมคโครมีอยู่ 3-4 ตัวครับ วันนี้เคนก็เข้าเพิ่มอีก1คันครับ งานก็เรื่อยๆครับ ไม่รีบไม่เร่งครับ งานรายเดือน สบายสบายครับ นี้ถมแล้วก็ ดันไล่ขี้เลนออกครับ ดีหน่อยครับ ช่วงนี้ฝนหยุดไป 4-5 วันแล้วครับ พอทำงานได้ครับ แต่ก่อนนี้งานแมคโครไม่ค่อยได้ทำครับ ลากจูงรถอย่างเดียวครับ ลากรถเงียบรถเคนอย่างเดียวครับ งานขุดตักแทบไม่ได้ทำครับ นี่เป็นเคนคาราโน่ครับ M5 25 ตันครับ กำลังเทปูนผนังบ้านครับ โครงการนี้ระยะยาวครับ ประมาณ 3 ปีครับ แล้วครับ6ล้อติดลมแล้วครับ รถไถไปช่วยดึงครับ ลากจูงขึ้นมาแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ